การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยวิธีรำกลองยาว รำกลองยาวมีมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีหรือรัตนโกสินทร์ตอนต้น เดิมเรียกการเล่นเถิดเทิง เทิงบ้อง กลองยาวมีเล่นกันในงานหนึ่งๆ มีเล่นกันหลายลูก มีสายสะพายเฉียงบ่าของผู้ตี ลักษณะรูปร่างของกลองยาว ขึงด้วยหนังด้านเดียว อีกข้างหนึ่งเป็นหางยาวประมาณสามศอก การเผยแพร่การออกกำลังกายด้วยรำไทย แม้วันนี้อาจจะยังไม่เผยแพร่หลาย หรือหลายคนยังขาดความเข้าใจว่าสามารถนำมาใช้ออกกำลังกายได้ แต่เชื่อว่าหากเห็นคุณค่า มีการสานต่อ หยิบมาสร้างสรรค์เป็นรูปธรรม นอกจากจะเป็นทางเลือกในการออกกำลังกายแล้ว ยังมีส่วนสำคัญในการสืบสาน รักษา และเผยแพร่ความงามของนาฏศิลป์ไทย ข้อห้ามหรือไม่ควรออกกำลังกายในกรณี หนึ่ง ผู้ที่มีปัญหากระดูกหรือข้อ สอง ผู้ที่มีอาการของเส้นประสาทอักเสบที่ถูกกดทับบริเวณข้อมือในระดับมาก สาม ผู้ที่มีอาการเจ็บป่วย เช่น มีไข้ ท้องร่วง สี่ ผู้ที่ฟื้นไข้ใหม่ๆ หรืออยู่ระหว่างพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ หรือผ่าตัด ห้า หลังจากรับประทานอาหารเสร็จใหม่ๆ ควรออกกำลังหลังรับประทานอาหารแล้วอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง หก ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอ สภาพแวดล้อมในการออกกำลังกาย การออกกำลังกายแบบรำไทยสามารถทำได้ทุกสถานที่ที่อยู่ในร่ม อากาศถ่ายเทได้สะดวก หรือในห้องปรับอากาศก็ได้ ถ้าเป็นสนามข้างนอก ควรเป็นพื้นเรียบ และควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในสภาพอากาศที่ร้อนจัดและอบอ้าวมาก การแต่งกาย หนึ่ง ชุดออกกำลังกาย ชุดทำงานที่ไม่รุ่มร่าม หรือไม่รัดรูปจนเกินไป สอง รองเท้าผ้าใบ รองเท้าหุ้มส้นที่ส้นไม่สูง สูงไม่เกินหนึ่งนิ้ว วิธีการออกกำลังกาย ระยะอบอุ่นร่างกาย ก่อนออกกำลังกายควรอบอุ่นร่างกายประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ขั้นตอนการฝึกฝนออกกำลังกาย เป็นการฝึกเริ่มจากทำช้าๆและค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นในระดับปานกลาง ใช้เวลาในช่วงนี้ประมาณ ยี่สิบ นาที โดยใช้ท่ารำกลองยาว สิบ ท่ามาประยุกต์ดังนี้ หนึ่ง ท่าย่ำเท้า สอง ท่าเดินเตะขา สาม ท่าตบใต้หว่างขา สี่ ท่าถองกลอง ห้า ท่ารำส่ายสองมือ หก ท่าภมรเคล้า เจ็ด ท่าตั้งวงบัวบาน แปด ท่าจีบกระโดด